โอ้จะเป็นกูคิดนะมึงนี่อีหล่าเอ้ยปีใหม่เขาสิม่วนก็บ่ได้ม่วนอาจสิกินเหล้าแซ่บๆก็บ่ได้กินโอ้ กูละคืดน้ำสูหายไวๆนั่งกินเหล้าก็บ่แซ่บดอก บ่ได้ไปใส่น้ำไผดอกเด้อเฝ้าน้อง บ่ม่วน มึงบ่หายมื้อแลงมึงซิดมึงเข้าป่าพุ่นนี่ บ่ได้ไปใส่ดอกเฝ้ากันอยู่นี่แหละ พ่อแม่ก็อยู่บ้านพุ่นเจ้าของสิเมื่อก็บ่ได้
เฮ้ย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  ไปไปไป
สิม่วนก็บ่ได้ม่วนน้ำเอ้ยปีใหม่ เฝ้าแต่คนป่วยอยู่นี่แหละ
ฟอดไปพี่น้องมุดอนฟอดไปเด้อ
บ่ต้องส่วนเด้อ กินโลดมื้อเจ้าคอยเฝ้าน้อง บ่ได้ม่วนน้ำเขาดอก
ออกมาทิ้งเบาเกียบได้เข้าโรงพยาบาลมีย้อนผู้สาวเสียหาคดีให้ผู้บ่าวจังได้ไฟก็ไว้โตทันเอ้าจักกี่วันที่มาปาโนเล่าเพียวเพียว
บ่ได้ม่วนน้ำไผดอกเฝ้าคนป่วย กำลังย่างไฟน้องกำลังย่างไฟครับ ย่าไปย่าไปนอนย่าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใบหนาจุใสใบหนาจุใสพี่น้อง ย่างกันป่วยย่าไปย่าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันทอดเจ้าของเนี่ยโอ้ย